กดรีโมทได้ใกล้เกิดจากอะไรเราไปดูกันครับ ผมพี่อาร์ตประตูรีโมทนะครับหากคุณใช้ประตูรีโมทแล้วคุณกดรีโมทได้ใกล้เกิดจากปัญหาอะไรผมมีคำตอบครับ หนึ่ง ถ้าเกิดจากปัญหาของตัวรีโมทเฉพาะตัวนั้นตัวเดียวนะครับตัวอื่นไม่เป็นเลย สิ่งแรกที่คุณควรดูคือถ่านครับให้คุณแกะถ่านออกมานะครับอย่างรีโมทนี้เป็นของยี่ห้อ Type นะครับถ่านที่ใช้จะเป็นถ่านขนาด เอ สองสาม แบบนี้นะครับถ้าคุณใช้มาเกินกว่าปีแล้วเนี่ยเปลี่ยนได้แล้วล่ะครับถ้าเป็นรีโมทของยี่ห้อ Type เปลี่ยนถ่านแล้วยังใช้งานไม่ได้ คุณสามารถส่งเข้ามาให้เราซ่อมได้เลยนะครับเพราะเราเป็นโรงงานผู้ผลิตครับสองนะครับถ้าเป็นกับรีโมททุก ๆ ตัวของคุณเลยนะครับคือกดได้ในระยะประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าตัวชุดรับสัญญาณกับเสาอากาศอันนี้ซึ่งเป็นของยี่ห้อ Type เนี่ยเขาอาจจะใช้สายอากาศสั้นแบบนี้นะครับวิธีจะเพิ่มระยะนะครับเราสามารถที่จะใช้สายอากาศยาวนะครับเรียกว่าสาย อาร์ จี หก หรือสายอากาศนะครับเราต้องนำมาต่อเข้ากับตัวสวิตช์ตัวชุดรับสัญญาณตัวนี้ อีกปลายนึงเนี่ยเราก็จะมาต่อเข้ากับตัวเสาอากาศตัวนี้นะครับการทำแบบนี้จะช่วยให้คุณเพิ่มระยะได้อีกเท่าตัวเลยครับและอย่างสุดท้ายนะครับถ้าคุณกดรีโมทได้ในระยะประมาณ หนึ่ง เมตร หรือว่าประมาณ หนึ่งก้าวห่างจากตัวมอเตอร์ และเป็นแบบนี้กับรีโมททุกๆตัว นั่นแสดงว่าชุดรับสัญญาณของคุณเสียแล้วครับถ้าเป็นในกรณีของมอเตอร์ Type คุณสามารถที่จะซื้อชุดรับสัญญาณตัวนี้เอาไปเปลี่ยนได้เลยครับหรือถ้าคุณมีปัญหาอื่น ถ้าเป็นรีโมทหรือมอเตอร์ของยี่ห้อ Type นะครับเราสามารถซ่อมได้ทุกชิ้นส่วนเพราะเราเป็นโรงงานผู้ผลิตโดยเฉพาะเลยครับทักเราเข้ามาได้เลยนะครับ